รีวิวทริปกินปูดูเหยี่ยวจันทบุรี ตอนนี้เราอยู่กันที่สบายบุรีโฮมสเตย์ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นมากมาย สำหรับกรุ๊ปเราไปหลายคนแต่เล่นได้ไม่กี่ชิ้นค่ะ เพราะไม่ค่อยมีแรงปีน ตรงนี้สำหรับเราอยากให้ทางโฮมสเตย์มีแผ่นรองเดินเชื่อมของเล่นแต่ละชิ้นค่ะ ก็จะช่วยทำให้เล่นได้ง่ายและสนุกมากยิ่งขึ้น พอมาถึงอาหารมื้อแรกคือมื้อเที่ยง มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ทั้งข้าวทั้งขนมจีน ปูผัดผงกะหรี่ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำและอื่นๆอีกมากมาย น้ำดื่มเป็นแบบบุฟเฟ่ต์กดได้ไม่อั้น แล้วยังมีขนมหวานให้อีกด้วยค่ะ ในโฮมสเตย์บรรยากาศดี มีห้องพักมากมาย เรื่องการติดต่อสอบถามการจองห้องพัก ส่วนตัวสำหรับเราติดต่อค่อนข้างยาก ส่วนใครที่มีเด็กโฮมสเตย์ที่นี่เขามีสวนน้ำสำหรับเด็กด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักค่ะ เตียงนอนส่วนตัวเราว่ามีลักษณะแข็งแต่สามารถนอนได้ หรือถ้าหากใครไปก็นำผ้านุ่มๆมาปูเพิ่มก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ พอเวลาประมาณบ่ายสามโมง ทางโฮมสเตย์ก็จะมีรถพาเราไปล่องแพเปียก บรรยากาศตอนล่องแพก็จะประมาณนี้ค่ะ บนแพจะมีการเปิดเพลงให้เต้น และมีจุดหยุดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำ ระหว่างทางก็จะเจอน้องเหยี่ยวบินโชว์แบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้เลย สามารถมาเดินเล่นมาถ่ายรูปได้ หลังจากล่องแพก็สามารถมาเล่นน้ำในโฮมสเตย์ต่อได้ค่ะ พอตกเย็นก็มากินบุฟเฟ่ต์มื้อดึกกันต่อค่ะ เป็นปูกุ้งและอาหารอื่นๆ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เติมได้ไม่อั้นนะคะ แล้วยังมีบุฟเฟ่ต์เก๊กฮวยมีฟองอีกด้วยค่ะ ระหว่างทานสามารถร้องคาราโอเกะได้อีกด้วยนะคะ อาหารสดปูไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อาหารมื้อเช้าก่อนกลับก็มีให้เลือกหลากหลายเหมือนเดิม สำหรับใครที่เป็นสายชอบทานนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ อาหารมื้อเช้ามีทั้งสลัด ไข่ดาว ไส้กรอก แฮม ปาท่องโก๋ เครื่องดื่มกาแฟ โอวัลติน สามารถชงได้เองเลย ขนมปังปิ้ง แยมต่างๆ มีให้เลือกหลากหลาย แล้วยังมีหมูปิ้งอีกนะคะ มีข้าวต้ม เรื่องของอาหารการกินเราให้ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ ถือว่ามีหลากหลายมาก ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือใครมีสถานที่ดีๆมาแนะนำก็สามารถบอกกันได้นะคะ